ครับก็ขอกราบนิมนต์รูปต่อไปนะครับ ในท่านพระอาจารย์สมานวัดทับจันทร์ครับ ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และขอกราบคารวะพระเถรานุเถระตลอดจนเพื่อนสัทธมิกทุกรูปและขอเจริญพร ญาติโยมผู้ ทั้งเป็นหน่วยสนับสนุนและผู้มาสังเกตการณ์ทุกท่านครับ ผมเองเหมือนคล้ายน้องใหม่นะครับปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่มา คือมาแล้วส่วนมากคือผมเหมือนแบบท่านอาจารย์สุเทพบอกคือพยายามมา หาประสบการณ์หาความรู้เหมือนในคล้ายแบบ นักเดินป่าครับนักเดินป่าว่าไปเอาอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้าง ที่เป็นประโยชน์กับตนเองที่จะไป พัฒนาชีวิตของตนเองให้มันเจริญรุ่งเรืองใน สมณะสารูปในการประพฤติการปฏิบัติธรรม เพราะส่วนใหญ่แล้วส่วนมากที่ผมมีเพื่อนๆต่างๆมักจะเล่ากัน ที่เขาเรียกกันเหมือนนักล่าปริวาสครับ ไปแต่ละแห่งก็เอาแต่เรื่องที่อะไรไม่รู้มาคุยกันนะฮะ ที่จะเรื่องคุยว่าพระองค์นั้นเทศดีหรือว่าอย่างนั้นได้ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นในพระธรรมมากขึ้นก็จะน้อยครับแต่มาที่นี่มีแต่แก่นสารมีแต่สาระ นะครับแต่ละรูปแต่ละองค์ท่านที่ เรียนรู้มาจากของแท้ๆแล้วก็เอามาเผยแผ่มา ชี้นำให้เราได้เข้าใจแม้ไม่เข้าใจ ท่านก็ยังเปิดใจให้ถามได้ โดยไม่มีความหงุดหงิดไม่มีความรำคาญคือคล้ายว่าเหมือนมีความรู้แต่ไม่ค่อยเข้าใจกระจ่าง พอถามท่านครั้งเดียว ท่านตอบผมก็ถามไปอีกตอนนี้ท่านคว้าหนังสือมาเลยเปิดสามทีอ่านให้ฟังเลย ผมมีความประทับใจคือมีความแม่น ในบทด้วยแล้วก็มีความเมตตา ที่จะ ชี้แนะบอกกล่าวแล้วก็บอกความจริงให้ทราบซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมากในประเทศไทยในปัจจุบัน นะครับ ยอมรับว่าหายากมาก แม้แต่บางทีผมไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ลักษณะคล้ายๆจะเชิญชวนมาให้ มาฟังมารู้มาสนใจเนี่ย ก็ยังมีคำปฏิเสธนะครับ ส่วนมากจะอ้างมักว่าครูบาอาจารย์องค์นี้หลวงปู่องค์นี้สอนมาอย่างนั้นนะไม่ได้อ้างว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้หรือพระไตรปิฎกตรัสอย่างนี้เลย อันนี้มันก็รู้สึกมันแบบมีความรู้สึกผมยังตะขิดตะขวงใจว่า จริงอยู่หลวงปู่องค์นั้นองค์นี้อาจจะเป็นเผาเป็นพระธาตุนะครับเราไม่ปฏิเสธท่าน แต่ระหว่างที่ท่านพูดถามว่าพูดตามพระไตรปิฎกหรือตามความเห็นของตนเองอันนี้เราก็สุดจะวิสัยที่จะวิเคราะห์ออกไปแต่ว่าบางทีมันผิด ผิดเพี้ยนไปบ้างผมก็บอกผมไปทำตามอย่างนั้นก็ลำบากนะครับ แล้วสังคมของพระเราเดี๋ยวนี้มันเป็นสังคมที่ พูดง่ายๆว่าคล้อยตามกันไปหมู่คณะทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ถ้าทำผิดแผกไป ก็อยู่ยาก อยู่ในหมู่กลุ่มยากนอกจากเรามีอาณาจักรของตนเอง มีวัดตนเองนะครับ ตรงนี้เองที่ผมมามองดูแล้วว่าอันใดที่เราจะ สนใจเราจะหยิบฉวยสาระอันใดได้ผมว่า ปีหนึ่งผมยังบอกว่าปีหนึ่งน้อยไปด้วยนะครับ ผมว่าถ้าเกิดทำแบบหมายถึงถ้ายังจะนั่นนะครับสักปีละสองครั้งแต่ว่าก็หนักหนักสำหรับพระที่จัด นะครับใช้ทุนใช้ตัวบุคคล ด้วยแต่อย่างนี้ผมก็รู้ว่าความเป้าหมายคือเอาพระที่บวชใหม่ๆเพิ่งบวชได้เจ็ดวันสิบวันมาได้ฟัง ฟังพระธรรมวินัยที่จะได้น้อมนำเอาไป ฝึกหัดจะได้ไปทำได้นะครับก็ได้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผม มาแล้วรู้สึกคือมีความประทับใจ เหมือนที่ท่านอาจารย์สุเทพบอกว่ามาพยายามกระตุ้นตัวเองหน่อยตื่นตัวหน่อยนะครับการตื่นอย่างคราวที่แล้วผมไปรู้สึกว่าการมาทำวัดเนี่ยบางทีจริงๆแล้ว มันเหมือนไม่สำคัญแต่บางคนบอกทำที่กุฏิก็ได้ แต่ถ้าเน้นๆถ้าเรามันรวมกันทำเนี่ย ญาติโยมเขามองเห็นหรือญาติโยมที่เขามาแบบมันมีความประทับใจว่าเออพระมาทำวัด แต่ถ้าเกิดเราทำวัด ได้นะครับหมายถึงว่าข้อวัดเราทำวัดเช้าทำวัดเย็นได้หมั่นประชุมกันแล้วรู้กลับมา อย่างที่เรียกมาประชุมเนี่ยผมว่าควรรักษาเวลานิดนึงและกระฉับกระเฉงนิดนึงเพราะเราอุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาแล้วครับ หกเจ็ด วันอะไรที่หยิบฉวย ได้ก็ควรจะเอานะครับขอฝากแค่นี้ครับผมครับขอบพระคุณครับ